ค่ะ เยอะเป็นพิเศษนะคะ
ก็เลยไม่
ได้ไปเลย
สามสี่
หนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคม
เธอนั่นไง เจอเธอครั้งเดียวก็รู้ว่าเธอนั่นไง แค่ส่งสายตาเธอก็ได้ใจฉันไป ได้ใจฉันไป ทั้งทั้งที่ไม่รู้ตัว ธรรมดา เธอทำผู้หญิงทั้งโลกก็ธรรมดา ผู้ชายทุกคนก็คงไม่ละสายตา ไม่ละสายตา เวลาที่อยู่ใกล้เธอ You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอนุ่มนวลเกินบรรยาย Love me baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่บนฟ้า
Greeting and good day to our honorable judge, teacher, and dear audience. It is our great pleasure to be here and present to you for this competition in the ASEAN Science Show.
尊敬的各位评委、各位老师，大家好！今天我们科学表演的题目是阿仙新各位先生。
กราบเรียนท่านคณะกรรมการคณะครูอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกคนครับ
ดิฉันเด็กหญิงศรีลักษณ์ที่รัฐวัฒนากุลฟ้าค่ะ
ผมเด็กชายเอกพงษ์อาเสมเอกครับ
ดิฉันเด็กหญิงกรันทราแซ่ตันไอายค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนุปถัมภ์ครับ
วันนี้พวกเราจะมาแสดง Science Show ในชุดที่มีชื่อว่า
อาเซียน Science Show ครับ
ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงของพวกเรา
ได้บัดนี้ครับ ฟ้าครับเอกสงสัยด้วยครับว่าการแสดงชุดที่หนึ่งของพวกเราคืออะไร
ค่ะฟ้าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เอกนั้นเรามาถามอายกันเลยค่ะ
อายครับ
การแสดงชุดแรกของเราในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าไข่หลากสีจอมพลังค่ะ
โอ้โหไข่หลากสีจอมพลังครับ
อายคะเราไม่ทราบว่ามีวิธีการทดลองไงบ้างล่ะคะ
ค่ะแต่ก่อนที่เราจะทดลองนะคะ เราขอผู้กล้าสองคนค่ะ
สองคนครับ
ขอเชิญเลยค่ะสองคนค่ะ
สองคนค่ะ
ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียนกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่ออะไรคะ
ค่ะเดี๋ยวมายืนตามทางนี้
ด้านนี้เลยครับ
ค่ะอายคะต่อไปเราจะให้เพื่อนๆทำยังไงต่อเหรอคะ
ค่ะต่อไปเพื่อนๆทั้งสองคนนะคะนำนำน้ำหนักวัตถุชิ้นที่หนึ่งนะคะ วางลงไปที่ไข่เลยค่ะ
วางเบาๆนะครับ อ๋อไข่ไม่แตกกับอาย
แล้วถ้าเรานำน้ำหนักวัตถุชิ้นที่สองวางลงไปเพื่อนๆและท่านผู้ชมคิดว่าไข่จะแตกไหมคะ
แตกไหมครับ
วางลงไปเลยค่ะ
วางเลยครับ อ๋อไข่ไม่แตกกับท่านผู้ชม
แล้วถ้าเรานำน้ำหนักวัตถุชิ้นที่สามวางลงไปเพื่อนๆและท่านผู้ชมคิดว่าไข่จะแตกไหมคะ
แตกไหมครับ
วางลงไปเลยค่ะ
วางเลยครับ
ว้าวว้าวว้าวไข่หลากสีจอมพลังค่ะท่านผู้ชม
ว้าวว้าวว้าวไข่หลากสีจอมพลังครับคุณผู้ชม
อายคะฝ่ายอยากทราบจังเลยค่ะว่าไข่สามารถรับน้ำหนักได้กี่กิโลกรัมล่ะคะ
ถ้าฟ้าอยากทราบนะคะ เดี๋ยวเราให้ฟ้านะ แล้วท่านผู้ชมล่ะคะอยากทราบไหมคะ ถ้าอยากทราบนะคะ
อยากทราบไหมคะ
เดี๋ยวเราให้ฟ้านะคะนำน้ำหนักวัตถุนี้มาชั่งกันเลยค่ะ
ช่างเลยครับ
เส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอก แล้วทำไมไม่ใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะมันต่าง
โอ้บอกได้คำเดียวเลยว่า
โอ้ my god
ตั้งเจ็ดจุดเก้ากิโลกรัม
ตั้งเจ็ดจุดเก้ากิโลกรัมแน่
อายคะทำไมไข่ถึงสามารถรับน้ำหนักได้มากขนาดนี้ล่ะคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะทราบไหมคะ
ทราบไหมคะ
ค่ะไม่ทราบก็ไม่เป็นไรค่ะ
และยังคงเฝ้า
วันนี้เราก็มีของรางวัลมอบให้นะคะ
อยากจะรู้
ก็นะครับก็เป็นนมดัตมิลนะครับทำให้เราเจริญเติบโตทำมีกรดอะมิโน
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โปรตีนนะครับช่วยเราร่างกายเราเจริญเติบโตนะครับขอบคุณครับ
อายคะฟ้าอยากทราบจังเลยค่ะว่าไข่ทำไมไข่ถึงสามารถรับน้ำหนักได้มากขนาดนี้ล่ะคะ
แล้วท่านผู้ชมล่ะคะ
ท่านผู้ชมนะครับทราบไหมครับ
ทราบไหมคะ
ไม่ทราบว่าไปไหนนะครับเรามาถามอายนะครับว่าทำไมถึงถึงเป็นแบบนี้ครับ
ค่ะที่เป็นแบบนี้นะคะก็เพราะว่าไข่มีปลายทั้งสองด้านเป็นลักษณะโค้งแหลมเหมาะต่อการรับน้ำหนัก จึงรับน้ำหนักได้ดี และเมื่อวางไข่ในแนวตั้งและใช้ไข่หลาย ๆ ใบจะเกิดการกระจายของแรง ซึ่งตรงกับกฎข้อที่ สาม ของนิวตันที่ว่าแรงกิริยาทุกแรงย่อมมีแรงปฏิกิริยา ซึ่งมีขนาดเท่ากันกระทำกันในทิศทางที่ตรงกันข้ามกันเสมอนั่นเองค่ะ
อ๋อหลักการเป็นอย่างนี้เองนะครับอายและเราสามารถนำหลักการนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะจากหลักการนี้นะคะเราสามารถนำประโยชน์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือ หนึ่ง การขนย้ายไข่จำนวนมากซ้อนกันหลายๆชั้นโดยที่ไข่ไม่แตก สอง นำไปออกแบบรถบรรทุกโดยใช้ล้อจำนวนมากเพื่อให้รถบรรทุกบรรทุกวัตถุสิ่งของได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ
อ๋อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างนี้เองนะครับ
ใช่แล้วค่ะเอคะแต่การแสดงของอายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะแต่เอไม่ทราบว่าการแสดงชุดต่อไปของเราคืออะไรเหรอคะ
อ๋อเอกก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเราลองมาถามฟ้านะครับว่าการแสดงชุดที่สองของพวกเราคืออะไร
ฟ้าคะสำหรับการแสดงชุดต่อไปของเราคืออะไรคะ
ค่ะสำหรับการแสดงชุดต่อไปของเรานะคะมีชื่อว่าน้ำพุเต้นระบำค่ะ
โอ้โห
โอ้โหน้ำโพแตนบามครับ
น้ำพุเต้นระบำค่ะและไม่ทราบว่ามีวิธีการทดลองอย่างไรบ้างคะฟ้า
ค่ะก่อนอื่นนะคะเราต้องหาเพื่อนมาร่วมทดลองกับเราสองคนค่
สอง
สอง
ะ
คนครับ
คนค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ ทางนี้เลยครับ
เชิญทางนี้หนึ่งคนเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอครับ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ ต่อไปทำยังไงต่อคะฟ้า
ค่ะต่อไปนะคะให้เพื่อนๆนะคะเปิดฝาขวดเลยค่ะ
เปิดเลยครับ
แล้วให้เพื่อนๆนะคะเทผงวิเศษลงไปในน้ำเลยค่ะ
เทเลยค่ะ
เทเลยครับ
หมดเลยค่ะ เทลงไปเลยค่ะอย่าให้ หกนะคะ
เทลงไปเลยค่ะเทหมดนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาขวดเลยนะคะ
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
ฟ้าคะอายเริ่มจะสงสัยเลยสิคะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
ว่าจะเป็นแบบนี้ครับ
ก็ ค่ะและที่เป็นแบบนี้นะคะ เกิดจากน้ำวิเศษ
เดี๋ยวสิคะฟ้ายังไม่ได้ถามเพื่อนๆเลยนะค
เพื่อนๆเลยครับ
ค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะทราบไหมคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้
ะ ทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบก็ไม่เป็นไรนะคะวันนี้เรามีของรางวัลมอบให้ค่ะ
ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมล่ะครับทราบไหมครับ
ทราบไหมคะ
ไม่ทราบก็ไม่เป็นไรนะครับมาถามฟ้านะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับ
ค่ะและที่เป็นแบบนี้นะคะ เกิดจากน้ำประหลาดคือน้ำส้มสายชู และผงวิเศษคือผงฟูนั่นเองล่ะค่ะ เมื่อน้ำส้มสายชูทำปฏิกิริยากับผงฟู จะเกิดก๊าซจะเกิดกรดคาร์บอนิกและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นค่ะ และทำให้เกิดเป็นแรงดันพวยพุ่งขึ้นมา กลายเป็นน้ำพุเต้นระบำอย่างที่เห็นนั่นไงล่ะคะ
และแบบนี้เราสามารถนำประโยชน์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรคะฟ้า
หนึ่งนะคะนำไปใช้เป็นหลักเกณฑ์ทดลองทางวิทยาศาสตร์ เรื่องของแรงดันอากาศค่ะสองนะคะนำหลักการที่ได้นะคะไปใช้ประโยชน์ค่ะ อาทิการทำน้ำพุตามสถานที่ต่างๆ ค่ะอาย
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะฟ้า
ใช่แล้วค่ะ การแสดงของฟ้าก็มีเท่านี้เลยค่ะอายว่าแต่การแสดงชุดต่อไปของเราล่ะคะ
อายก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่ามันคืออะไรแต่อายว่าเอกต้องรู้แน่นอนเลยค่ะเอกค่ะ
เอกคะ
สำหรับการแสดงชุดสามเรามีชื่อว่าเทียนไขดูดเลือดครับ
โอ้โห
โอ้โหเทียนไขดูดเลือดค่ะ
เทียนไขดูดเลือดค่ะ เอกคะเราไม่ทราบว่ามีวิธีการทดลองยังไงบ้างเหรอคะ
ขั้นตอนนี้นะครับขอผู้กล้าสองคนก่อนคร
สอังคนค่ะ
บ
ขอเชิญเลยค่ะสองคนค่ะ
เชิญเลยครับ
สองคนค่ะ
อาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียน
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรบ้างนะครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ ต่อไปทำไงต่อคะเอก
อันดับแรกนะครับรินน้ำสีน้ำเลือดลงในอ่างแก้วที่มีเทียนไขปักอยู่เลยครับ
รินเลยค่ะ
เลยค่ะ
รินให้หมดเลยนะครับ
รินไปเลยค่ะ
และอันดับที่สองนะครับจุดเทียนไขเลยครับ
จุดเลยค่ะ
จุดเลยค่ะ
และก็อันดับสุดท้ายนะครับเอาบีกเกอร์ครอบเทียนไขไว้เลยครับ
ชอบเลยค่ะ
ครอบเลยค่ะ
อ๋อไม่ใช่นะครับแก้วนะครับครอบเทียนไขไว้เลยครับขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมสังเกตพร้อมๆนะครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ว้าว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 เทียนไขดูดเลือดค่ะท่านผู้ชมเอกคะอายเริ่มจะสงสัยอีกแล้วสิคะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เพื่อนๆพอจะทราบไหคะ
ว้าวว้าวเทียนไขดูดเลือดครับท่านผู้ชม
ทราบไหมคะ
ไม่ทราบก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เรามีของรางวัลมอบให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และท่านผู้ชมล่ะคะ มีใครทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เรามาถามเอกเลยนะคะ
เอคะ
ขอพอนะครับเทียนไขทำมาจากพาราฟิน ซึ่งเป็นสารประกอบของไฮโดรคาร์บอน เมื่อมาทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนก็จะได้น้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ และเมื่อนำแก้วมาครอบเทียนไขที่กำลังลุกไหม้อยู่นะครับ ก็จะทำให้ระดับน้ำในแก้วสูงมากยิ่งขึ้น ยิ่งถ้าเราเพิ่มปริมาณเทียนไขขึ้นมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำให้ระดับน้ำใน แก้วนั้นสูงมากยิ่งขึ้นเท่านั้น เนื่องจากอากาศขยายตัวได้มากที่สุด และเมื่อเทียนไขดับหมดนะครับ อากาศก็จะหดตัวทำให้น้ำไหลเข้าไปเต็มที่ได้ซึ่งตรงกับกฎของชานที่ว่าความดันอากาศคงที่ปริมาณของแก๊สจะเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิสัมบูรณ์แก๊สนั้นครับท่านผู้ชม
เอคะแล้วเราสามารถนำหลักการนี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างล่ะคะ
อ๋อหนึ่งนะครับนำไปใช้ในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องกฎของชานะครับสองนำหลักการเรื่องแรงดันอากาศนะครับไปใช้ในการออกแบบฟุตบอลวอลเลย์บอลบาสเกตบอลหรือของเล่นต่างๆนะครับซึ่งเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่ให้ทั้งความสนุกสนานทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงอีกทั้งยังใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับซึ่งเป็นแนวทางนะครับที่ทำให้เราเป็นเยาวชนที่ดีของชาติได้ครับฟ้า
อ๋อ มีประโยชน์อย่างนี้นะคะเอก
ฟ้าครับและการแสดงชุดท้ายของเรามีชื่อว่าอะไรล่ะครับ
ค่ะการแสดงชุดสุดท้ายของเราเรามาถามไอกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับการแสดงชุดสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าวายสายรุ้งค่ะ
โอ้โหวายสายรุ้งค่ะ
โอ้โหวายสายรุ้งครับ
ไอคะเราไม่ทราบว่าเรามีวิธีการทดลองยังไงบ้างล่ะคะ
ค่ะแต่สำหรับการทดลองนี้นะคะ เราจะให้เพื่อนฟ้ากับเพื่อนเองนะคะ มาช่วยกันมาช่วยกันทดลองด้วยนะคะ
ได้เลยคร
ได้เลยค่ะ
ั บ
ค่ะขั้นแรกนะคะ เรานำสารชนิดที่หนึ่งเทลงไปในแก้วไวน์เลยค่ะ
สารนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ เทลงไปเลยนะคะ เทค่อยๆนะคะ เอียงแก้วด้วยนะคะ หลังจากนั้นเทสารชนิดที่สองลงไปในแก้วไวน์เลยค่ะ
เทแล้วครับ
ยังเทไม่หมดเลยนะคะ เทค่อยๆนะคะ อย่าให้หก เอียงแก้วด้วยค่ะ
เทเสร็จแล้วค่ะ
หลังจากนั้นก็เทสารชนิดที่สามลงไปในแก้วไวน์เลยค่ะ เทค่อยๆนะคะ เสร็จหรือยังคะเอก
เสร็จแล้วคร
หัลังจากนั้นนะคะก็เทสารชนิดที่สี่ลงไปในแก้วไวน์เลยค่ะ
บ
เทลงไปเลยนะคะ